สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สมาชิกช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋ม มื้อนี้ต๋อมแต๋มสิพาพ่อแม่พี่น้องว่า เฮ็ดหมกสมองวัวนะพี่น้องเนาะ หมกสมองวัว นะครับ เครื่องปรุงก็สิมีตำตะไคร้นะพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะตำตะไคร้เพื่อเพิ่มความหอม เครื่องปรุงก็สิมี ผงชูรส น้ำปลาร้า ใส่จะน้ำปลาร้าไปก่อนพี่น้อง จะเพิ่มใส่น้ำปลาได้เดี๋ยวมันสิเค็ม เพิ่มความหอมหอมนัวๆเนี่ยพี่น้องมันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมองวัวพี่น้องสมองวัว ต๋อมแต๋มก็ใส่ตะไคร้ตำลงไปแล้วพี่น้อง มาติดตามรับชมนะพี่น้องนะหลังจากสุกแล้วต๋อมแต๋มก็สิใส่ผักลงไป สุกแล้วพี่น้องวันนี้สุกแล้ว สุกแล้วก็เอาผักลงไปนะพี่น้องเนาะผักเขาก็สิมี ผักหอม ผักหอมแล้วก็สิใบมะกรูด ผักอีตูพี่น้องเอาลงเลย ผักอีตูบ้านเฮากับผักแนงลักเอาใส่เข้าไป เพิ่มความหอม เพิ่มความกลมกล่อม หมกสมองพี่น้อง เนี่ยมันหายากอยู่พี่น้องสมองเนี่ยมันได้กินง่ายเลยพี่น้อง งัวตัวหนึ่งมีอันเดียวเท่านั้นเด้อมันมีสองอันเด้อ เอาพี่น้องปิดฝาไว้บ่เนี่ย สุกแล้วก็เที่ย มาซอยกันพี่น้อง เอาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อหลังจากมันเสร็จแล้วต้องเดี๋ยวไปกิน
Okay. Yeah.
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากต๋อมแต๋มเฮ็ดหมกสมองแล้ว ต๋อมแต๋มก็สิมา จัดตัวพี่น้องกันเนี่ย มาพี่น้องมา กินหมกสมองนำกันนะครับเด้อข้าวเช้า เช้าวันอาทิตย์เนี่ยพี่น้องนะ หมกสมองครับหมกสมอง เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง มาครับมาบ่หลายอย่างห้าง อันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งไม้พี่น้อง นี่ครับหมกสมอง มาพี่น้องมา กินหมกสมองน้ำต๋อมแต๋ม โดนๆกินเทียพี่น้อง หากินยาก บ่ทันเขายังไงได้พี่น้องเนี่ยสมอง ปวด นี่ครับ หมกสมองวัว ข้าวเหนียวนอนคำงี้ คำงี้ ลองน้ำ บ้า หูแห้งไหลออกดังเลยเนาะพี่น้อง <laughs> เบ้ยพริกหน่อยคือเผ็ดดีเลยวะ คำงี้ได้พี่น้อง สมองว่างี้ไปได้หรอพี่น้อง สมองว่ากับมี อย่างละอันได้พี่น้องเด้อบ่แม่นอย่าไปคิดว่ามีหลายหลายอันได้แต่ว่าตัวหนึงอ่ะอย่าครับ ใส่มือน้ำจังน้อยพี่น้อง บ่ต้องยำครับหมกสมองอ่ะ ตักเข้าปากอื่นเลย อันนี้มีน้ำจังน้อยพี่น้อง ออม หมกสมองแหละแต่ว่าใส่น้ำพอได้สดจังน้อยเอาเจาะ ไข่ออมเหรอพี่น้อง เอามือสอยจังน้อยนะพี่น้องเนาะขออนุญาตได้ครับเด้อ สมองก็จะมีเสียนใยแล้วเนาะพี่น้อง นี่ครับขาวจุนพูนเลยพี่น้อง มันเขาต้องกันนะครับเด้อ FC ทุกคู่ทุกคน เฮ้ยนี่พี่น้อง นี่ครับ คำยังไงคำยังไง จำน้ำ หมกสมองวัว ตำแต้มหมักด้วยพี่น้อง โดนๆกินเทียนึงหาพ่อเทียนึง มันไปซบจังหวะเทียนะพี่น้องนะ กินคนเดียวก็ครับช่วงนี้กินหลายคนบ่ได้อันตราย โควิด พอดีพี่น้องพอดีพอดี สมองหนึ่งก็กินยิ้มพอดีเลยนะ คำนี้เลย ใส่มือซอยยังไง ปิดไว้น้ำครับกล้องเขาเดี๋ยวมันบ่ฮ้อน แซ่บพี่น้องแซ่บ ไปหาซื้อมาเห็ดกินนะพี่น้อง หมกสมอง ใส่ใบอีตู แล้วก็ ใบมะกรูดตำตะไคร้ใส่ หัวหอม บักพริกพี่น้องบักพริกก็ต้องตำแหลกพี่น้องตำเพราะ หูว่ามันแตกหน่อยหนึ่งเปาะเปาะเนี่ยพอมีกินพี่น้องหอมแล้วก็ สดกัดโปะโปะรส ใส่มือน้ำยังน้อยพี่น้อง หวานเป็นคล้ายๆเนื้อเยื่อ เบิดตอนนั้นพี่น้อง มันมีอีกพี่น้องมีแค่นี้ เบิดแล้วเบิดเลย เบิดตักอีกเดียวสอง เจอลูกโดดเป็นดอกหนึ่งโอ้วางกำระเบิดแต่ของแล้วบัดนี้ รายการพี่น้องรายการ ไปซื้อไม่เห็นกินนะพี่น้อง แต่ว่าต้องโทษไปสั่งจองเขาก็เนื้อสมอง ว่ากินยังไง โอ้ กินสามจีคำกับเบิร์ดตอมแต้ม คำถั่วคำปั้นนี่เนาะ นี่พี่น้อง ก็สอนกันพี่น้อง บ่บอกหลายใหญ่ฮัง วางรถสัตว์ยังเลยตอมแต้ม เกี่ยงคอนลัน เหลือแต่พักเดี๋ยวพี่น้อง กลับมามีอย่างไรแล้วพี่น้องมากินข้าวซอยน้ำกันมกสมองมือเนี่ย อันผู้ใดถือใจ อยากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตอมแต้มนะคลิปนี้ก็มีอย่างไร ตอมแต้มไม่เห็นมกสมอง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องให้ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่นะพี่น้องสวัสดีครับ